ในสภาพสังคมปัจจุบันนะครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราไปติดต่อซื้อของ เราไปติดต่อจะจ้างให้เขามาก่อสร้างบ้านซ่อมบ้านเนี่ยเราจะไปหน้างานเลย เราจะเห็นว่าเขามีสินค้านะเราจะเห็นว่าเอ้ย เขาเป็นร้าน ซ่อมนู้นซ่อมนี้นะ เวลาติดต่อจ้างเนี่ยมันก็มักจะไม่มีปัญหาแต่ปัจจุบันเนี่ย สื่อสังคมออนไลน์เนี่ย มันมากขึ้น การซื้อสินค้าก็มักจะซื้อผ่าน สื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook อ่าไม่ว่าจะเป็น Instagram อ่าหรือ ประกาศหาคนมาซ่อมบ้านก็ประกาศทางอินเทอร์เน็ตแล้วมักจะมีคนมาเม้นว่าเออเขารับซ่อมนู่นซ่อมนี่นะ แล้วเราก็ไปตกลงว่าจ้างเขาให้มาซ่อมโดยที่เราไม่เคยเห็นเขามาก่อน ทีนี้สิ่งที่ต่างแตกต่างกันเบื้องต้นก็คือความผิดฐานฉ้อโกงเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามีคุก มีตารางเข้ามาเกี่ยว ถูกไหมครับส่วนถ้าเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวกับตารางแต่เป็นเรื่องที่จะต้องไปเรียกร้องให้อีกฝ่ายเนี่ยปฏิบัติตามสัญญา ความผิดฐานฉ้อโกงนะครับอยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะครับนะซึ่งบัญญัติไว้ในมาตราตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่หนึ่งนะครับหรือสามร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับระบุว่าผู้ใดนะครับโดยทุจริตนะครับหลอกลวง หรือปกปิดข้อความจริงอันควรบอกแจ้งนะครับทำให้ผู้ที่ถูกหลอกเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็ได้มาซึ่งทรัพย์สิน ถูกไหมอันนี้คือฉ้อโกงก็คือการพูดง่ายๆคือการหลอก ถูกไหมครับส่วนสัญญาก็คือมีการตกลงกัน ว่าจะทำนู่นจะทำนี่แต่สุดท้ายแล้วพอถึงกำหนดไม่ทำ นี่คือเรื่องผิดสัญญา ดังนั้นเนี่ย จุดสำคัญก็คือถ้าการตกลงทำสัญญา ถ้าการตกลงทำสัญญาเกิดจากการเจตนาหลอกตั้งแต่แรก จะเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงเช่น เช่นการซื้อขายออนไลน์นะครับ ถ้าได้ความปรากฏว่าผู้ขายเนี่ย เขาไม่ได้มีสินค้าเลยเขาไม่เคยสินขายสินค้ามาก่อน Facebook เป็น Facebook ปลอม อย่างเงี้ยเห็นชัดเลย ว่าเจตนาแต่แรก เขาไม่ได้จะขายสินค้าจริง แต่เขาโพสต์ให้คนอื่นเนี่ย หลอกคนอื่นให้มาสั่งซื้อสินค้าจากเขา แล้วพอมีคนไปซื้อสุดท้ายเขาก็ไม่ได้สินค้าถูกไหมครับ ถูกไหมเห็นไหมมันก็เป็นการผิดสัญญาแต่เป็นการผิดสัญญาที่เป็นการฉ้อโกงเพราะเจตนาของผู้ขายตั้งใจที่จะหลอกตั้งแต่แรก นะครับแต่ถ้าลักษณะของการฉ้อโกงเป็นการฉ้อโกงประชาชน นะครับอัตราโทษจำคุกจะเป็นห้าปี หนักกว่า ถูกไหมครับทีนี้มันแตกต่างกันยังไงระหว่างฉ้อโกงกับฉ้อโกงประชาชน นะก็ต้องดูลักษณะของการฉ้อโกงครับ ถ้าเป็นการโพสต์ใน Facebook หรือ Instagram แล้วตั้งค่าเป็นสาธารณะ นะฮะแล้วก็ประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาดูโพสต์นั้นได้ อ่าแล้วมีเจตนาที่จะหลอกตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอาจจะเป็นฉ้อโกงประชาชนซึ่งโทษจะหนักกว่า